ไหนว่า stealth พี่
เออน่ะ
ปะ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  ไปไหนอะ
ไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไปใช่ไหม
ผมไป stealth ให้ได้ไหมเหี้ย shotgun นะ
อย่าลืมนะกระสุนมันมีจำกัดนะบอกไว้ก่อน ยิงก็คิดดีๆ เอา ไอ้เบ้ง โอ้โหเกิน ยิงเคลียร์โซนหน้าให้หมดก่อนแล้วค่อยค่อยไปทีละขั้น
ไม่มีตัวอยู่ในห้องซักผ้าด้วยวะ แป๊บ
อยู่วะเยี่ยมรีบไปก่อนเลยก็ได้
ให้มันวิ่งมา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 หาเราเอง
อ๋อมันวิ่งไปแล้ววิ่งแล้ว
เติมเลือดแป๊บ
มันมันแอบอยู่มันแอบอยู่
อ๋อเฮียกูพัดลงกับเพื่อนละแป๊บนึง มาทางไหนวะ
ดู minimap ดิ
เราต้องเข้าลิฟต์ใช่ไหมหรือว่าขึ้นบันได
ได้ทั้งคู่
ขอบใจเกม
จะขึ้นลิฟต์ก็ได้จะไปบันไดก็ได้นะ
เดี๋ยวไม่ช่วย เคลียร์แล้วข้างใน เอ๊ะติด เดินเข้าไปได้เลยไหมเนี่ย
เดี๋ยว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  มีคนมาข้างๆ ค่อยๆดันไปนะอย่าบูบามนะบอกไว้ก่อน ถึงจะ normal มึงก็ตายได้นะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยมึงไปกันแล้วเหรอ
อืม
วิ่งอ้อม
เข้ามาข้างในแล้วพี่
ไม่มึงเข้าลิฟต์กันกันมาแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ยิงคนก่อนค่อยเข้าลิฟต์
กูก็ตกใจกูว่าโดนทิ้งแล้วไอ้เกียร์
โอเคเคลียร์เข้ามาเลย นี่ผมอยู่หน้าลิฟต์ไหมเนี่ย
เอ้ามึงอยู่ลิฟต์ตัวไหนกันเนี่ย
ลิฟต์ข้างในไง
มันมีลิฟต์ข้างในตัวเดียว
กูก็อยู่หน้าลิฟต์ทำไมไม่เห็นพวกมึงวะ
เฮ้ยคนละลิฟต์พี่ต้องลิฟต์ข้างในนี่ ลิฟต์หน้าเคาน์เตอร์อ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มามาทางหน้าเคาน์เตอร์อ่ะ
โอเคโอเค แล้วใครจะเปิดประตูให้กูเนี่ย
นะผมเปิดแล้วเดินเดินไอ้ลิฟต์หน้าอีกฝั่งนึงอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละทางนั้น
กูก็ว่าทำไมกูอยู่หน้าลิฟต์ทำไมกูไม่เห็นพวกมึงวะ
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้
เห็นไหมนี่ อืมนิสัยดีด้วยขึ้นลิฟต์ด้วย ระวังนะอยู่หลังเรา ดู minimap ดีๆนะบอกไว้ก่อน
แยกไปซ้ายขวา
ค่อยๆบุกไปนะอย่าบู่วาม
โอ้ยเฮีย ไปเติมเลือดแป๊บนึง
โอเค
เรียบร้อย
บุกไปก่อนขอขอใส่เกราะก่อน อุ้ยไอ้ที่เกือบตาย นี่ทหารนะมึงโดนนัดสองนัดม่อง เอาว่าบ้านพ่อมึงมี
หัว
ไม่มี cover เลยตรงนั้น
ระบบเองอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีหนึ่งคนยิงยิงดันไว้
โอเคเราสองคนพี่
ไปเลยไปเลย
เอาพี่ยิงดันไว้หน่อย
ไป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 
เอาหน้าเวลาเดี๋ยวกด E พร้อมกันนะ
หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม เอาแอนิเมชันกูช้าไป เอาใหม่
อืม
ได้ยังได้แล้วบอกนะ
เอา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม ไม่ฟ้องกันอีก
มาให้กูมา
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
กดดิเจ๊
มันไม่โกรธนะอะไรไง
กด enter กด enter
นั่นแหละเอาหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอเคปลด วิ่ง เราจะมีเวลาอยู่นะเวลาไอ้แกะพลาสติกอะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ
ก็พยายามแหกให้ไวที่สุด
พยายามกรีดให้ไวที่สุดมากกว่า
เจนมึงมาถึงมึงรีบแฮกเลย
มันแฮกถ้าแฮกลายนิ้วมือนี่โคตรลำบากเลยบอกตรง ขอเป็นไอ้ไอ้พวกสอนเนี่ยก็ชอบอยู่ เลเซอร์รู้สึกนะถ้าจะไม่ผิด
เออ
อืม สว่านผมก็ชอบเลยแต่เลเซอร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันคิว
อ๋อ ต้องค่อยๆกดโอเค
มันจะมีไอ้อุณหภูมิอยู่พี่
โอเค โอ้โหอุณหภูมิมึง
หยอดเอา
อุณหภูมิมึงโคตรไวเนาะ
อืม
มันต้องสองคน
ไวแท้วะ
ประตูแรกได้ยัง
ประตูแรกไปแล้ว
จะไม่ผ่านแล้วเนี่ย
กำลังเข้าชั้นชั้นสาม
ชั้นสองแล้วเนี่ยชั้นสามแล้วเนี่ย
มันต้องเป็นจังหวะจี๊ด จี๊ดเนี่ยเสียง
เสร็จเดี๋ยว กูปลดแล้วเนี่ย
เหลืออีกอันหนึ่ง
มากูปลดเองมา
ได้แล้วเหลือชั้นเดียว ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอยู่ดังเชียว เลเซอร์ปิ๊ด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 อยู่
แม่งร้อนง่าย
นอนง่ายกว่าสว่าน
อืม
อืม แต่แต่มันเปิดง่ายกว่าสว่าน
มันเร็วกว่าไง
อืม
เอาไปต่างคนแยกไปอ่าฉีกลูกออกมา
ใครแฮกก็แฮกไป เจนแฮกก็แฮกไป
เอาวิ่งมีเวลาจำกัดสองนาทีไป
รู้แล้ว
เอาเยอะต้องแฮกอีก
เอ้าที่มัน
เจไปอันอื่นอันอื่นที่อันนี้เจแล้ว
อืม
ทำอะไรวะเนี่ย อีเหี้ยลายมือ
เกิดอะไรขึ้นกับเลเซอร์
เหี้ยผิดอีก พอถึงสี่อันแล้วกดแท็บนะ ลายมือ อันนี้ โอเค กูปลดละอ่ะ เกมบอกว่าลายมือมันยากใช่ไหม นี่ไงได้ลายมือ
ได้แล้วอันหนึ่ง ห้อง F พี่อันหนึ่งได้แล้ว
โอ้ กูต้องปลดสองชั้นไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ชั้นแยกชั้นแยกได้แล้ว
โอ้ได้ห้าแสนกว่าเองกว่านาทีเหลือนาทีเดียวเองไง
มันเสียเวลามานั่งม้วนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคภาพแรกได้แล้ว
ว่าน่าจะได้แค่ไม่กี่ภาพแล้วมั้ง เวลาจะหมด
ห้องหนึ่งมันมีภาพเดียวใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปนี่
เดี๋ยวพอถึงเวลาก็ไม่ต้องกรีดแล้วนะ ไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะโดนลมแก๊ส
อืม
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
อีกสามวิสุดท้ายผมค่อยออก
เอาออกมาออกมาออกมาหมดแล้ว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 เร็วๆสี่วิ
รู้แล้วคำจะออก
เอ้ย
คำจะออก
อุตส่าห์แฮกได้
เออออกมาเถอะไม่ทันแล้วไปมันโดนแก๊สแล้วเร็ว
คำจะออก
โอเคไปแล้วไปแล้ว
วิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเราจะจะตาย หกล้านหกก็พอแล้วไปเร็ว
กำลังออกกำลังออก
ทางนู้นพี่
อ่ะทางไหนวะ
พี่ไปทางไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงลงลมแก๊สตาย
เห็นเดินเลยผมไปอยู่ โอ้เสียดายภาพสุดท้าย
โอเคไปปวดเหมือนเดิม
ได้แล้ว
ไปบิ๊กแฟล
เอานะหนึ่ง
น่าจะไม่ดี
เตรียมพร้อมยัง
เดี๋ยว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 แอนิเมชันยังไม่ได้
หนึ่ง
หนึ่ง
เอานับ
สอง
สอง
สาม
สาม อ้าว
ได้ไหม
เอาใหม่ใหม่นับสามแล้วก็อ๋อได้เลยเหรอ
ได้แล้ว
เอาไปไป
นึกว่ายังไม่ได้ปะโถ
ระดับผมแล้วพี่
แล้วทำไมรอบแรกทำไมมึงใช้เวลากันนานจังวะ
นับไม่พร้อมกันไง
มันไม่พร้อมกันไง
ผมมาข้างหลังเต็มเลย
ได้แม่งได้น้อยมากเลย
เสียดายภาพสุดท้ายดีอุตส่าห์แฮกได้แล้ว
ที่จริงมันเสียเวลาเก็บรูปเนี่ยแหละเก็บรูปนี่คือโคตรเหี้ยถ้าได้ทองได้เงินจะไม่จะเป็นอะไรที่โคตรโอพี
ไม่ถ้ามีอีกคนนึง ได้เลย
ชิชิ
ยังดีได้ล้านหก
โอ้ยเกมบางกูยิงปืนไม่ออก ระวังนะ damage โดนเราก็
พี่
ตังลดนะ โอ้มันอยู่ไกลไปลูกซองเล่นไม่ถึง
ลูกซอง
นี่ มันต้องใช้วิถีพี่เบแล้ว ปูนทุบ sniper แน่แน่นิ่งแน่นิ่ง
เอาแล้วทำไมยิงไม่ได้ล่ะจะติดขอบประตู
เดี๋ยวกูพก sniper ไงมึง Open the door
Open the fucking door
อืม
อย่าลงบันไดลงลิฟต์
ลงได้แล้วกันวะ
ลิฟต์นี่พี่ เอ๊ะจริงเหรอ
ลงลิฟต์เอาไงดี
ลงลิฟต์ดีกว่า
เอาไว้แน่เอาไว้แน่
เอารีบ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 
ลิฟต์ลิฟต์พี่ลิฟต์ ลิฟต์มันเป็นตัวที่ดีที่สุดละ
ไอ้มันมีตัวหลังตัวไปยิงก่อนดิ
ปล่อยมันไปก็ได้มั้ง
ยังไม่ขึ้นแอนิเมชัน อืม
โอ้เอาไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะ เติมเลือดแป๊บ ไป
มันมาแล้ว <laughs> มาทำไม ข้างในไม่มี
ไม่มีแต่ข้างหลังมี
โอเค ตรงกระจกตรงกระจก
ไอ้เจห้องนี้มันเป็นจุดกันกระสุนนะ
กันตรงไหนพี่ประตูไม่กัน
เนี่ยเนี่ย
ประตูยิงทะลุได้
และเราไม่ได้เต็มจำนวนหรอก ข้างในเนี่ย ติดนิสัยชอบ reload อีกแล้วกูใครเริ่มหมดดีก่อนนะ ไม่ต้องรีบออกนะ save save ไว้ ต้องยิงจากต้องยิงไอ้ตัวข้างหลังให้มันหมดก่อนแล้วค่อยยิงไปตัวหน้า ไม่ยอมออกมาว่ะ ไปหาแล้วกัน เกมเกมรีเลือดก่อนเกมมันจะตาย
ดีอยู่นี่ เคลียร์พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวหลังอีกเต็มเลยนะ ไอ้บิ๊กไปคนเดียวเหรอ
เออ
ตายแล้วกัน
พี่มาเลยพี่ทางออกมีตัวเดียว
แป๊บนึงกำลังไป
ยิงยิง
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาวิ่ง เราซื้อตำรวจแล้ว
ใครขับ
มันขับทุกคน
ไม่ใครขับ
พี่บอย
กูขับ
อืม ต้องนัดดีๆไม่ใช่ว่าคนนึงจะขับ
อย่าแย่งกันล่วง
คนนึงกระชากลม รถสองคันใช่ไหม
พูดถึงเปลี่ยนจากไอ้รถคันนั้นเราไปรถหน่วยสวัสดิ์ได้ป่าวะ
แต่ไปเที่ยว
ไม่ได้มันไม่ได้เหมือนในห้า
ต่อให้ซื้อหน่วยสวัสดิ์มายังไงมันก็ต้องยิงเราอยู่ดีถูกปะล่ะ
วิ่งเอารถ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 อยู่ฝั่งนี้รถอยู่ฝั่งนี้
เอาเกือบแล้ว
อย่ายิงอย่ายิงซื้อไว้แล้ว ต้องยิงตำรวจวิ่งมาเลย
วิ่งอยู่แล้วพี่พี่วิ่งไวมากเลย
นั่นไงพอมึงไปยิงมันก็ยิงเลยทีเนี้ย
ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยพี่
กูยังไม่ได้ยิงสักนัด
ยิงไปแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะ
มึงซื้อจริงปะเนี่ย
ก็มึงเผลอไปยิงมันแล้วไง
กูยังไม่ได้ยิงมาเลยสักนัดกูอัดคลิปไว้อยู่มึงจะดูเมื่อไหร่หลักฐานกูมี
เออยังเลย มันยิงเลยพี่
เอาไปช่างมันไปวิ่ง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 
คันแดง แดงใช่ไหมพี่เอาคันแดงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาคันขาว
วิ่ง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 คันไหนก็ได้ขึ้นมาเหอะเร็วๆ
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
go
จะเบียดกูอีก
ก้มไม่ได้ด้วยก้มในทีเดียวเอง
ขับผ่านไม่ต้องไม่ต้องยิงสู้ ถ้ามัวแต่ยิงสู้เดี๋ยวตาย
เออ
อ้าว เมื่อวานยังลดราคาอยู่เลย
เดี๋ยว
วันนี้ฟรี
เกมมันนั่งกับกูมาใช่ปะ
อืมเกมนั่งกับพี่บอย
เห็นไหมจากสองล้านกว่าเหลือล้านห้า <laughs> เดี๋ยวเราเราต้องไปส่งอย่างไกล นี่แหละเลือกฮาร์ดไว้ไง
ไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้ยทำไมพี่บอยผ่านได้กูผ่านไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยรูเดียวกันแท้
ปี๊ดเลย
ยางแตกแล้วพี่มึงรอรับกูด้วยแล้วกัน
ก็กูไม่ได้อัปเกรดรถไง
ฮะ
อืม คือเราขโมยรถมาได้แล้วเราสามารถอัปเกรดเกราะได้
มึงน่าจะ มึงน่าจะใส่ยางกันกระสุน
กูไม่ได้ มันเปลือง
อืม
ยางแตกแล้วไอ้เหี้ย
จบเหนื่อยแล้ว
แตกหน้าล้อหนึ่งอะ
อย่างเท่อะพี่ขับ
เอ้ยเดี๋ยวมันให้เราไปทำอะไรนี่ สีฟ้า
ฮะ ให้เราไปยิงคนเหรอ
ไม่ช่างมัน
นู่นในเมืองนู่นนะเฮ้ยอยู่ข้าง
อ๋อไอให้เราให้เราเปลี่ยนเป็นชุดคอมมานโดไงที่มึงซื้อตำรวจอ่ะกูรู้แล้ว ก็ว่าแปลกๆอยู่
ไม่ต้องไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
กูก็ว่าแล้วไอ้เหี้ยกูนึกลืมอะไรไอ้ที่มึงจำที่กูพูดเรื่องไอ้คอมมานโดได้ป่ะพี่นั่นละ มันมีชุดให้เราไปเปลี่ยนไงเพื่อตำรวจมันจะได้ไปยิงเราแต่เขามาชุดตำรวจก็คือเราซื้อชุดมันนั่นแหละ ตำรวจมันจะนึกว่าพวกเดียวกัน
สปายวะ
ช่างมันเดี๋ยวค่อยรีใหม่เดี๋ยวค่อยรีใหม่ช่างมัน
อืม
แต่รถของกูตอนนี้ก็มันกำลังจะพังแล้วพี่หลอดแดงแล้ว
คือเราต้องเปลี่ยนทั้งหมดสามคนเลยใช่ไหม
อืมไม่ รีคอยไม่ได้แล้วไงก็เลยไปเลย
ไม่จริงๆมันก็อยู่ใกล้นะพี่อยู่ข้างถนนเองที่เปลี่ยน
กูวิ่งมาครึ่งทางแล้วมันเพิ่งปรากฏ
ไม่มันปรากฏนานแล้วนะไอ้สีฟ้า
ใช่ไง
ที่เราด
ก็ใช่ไงแต่เราวิ่งมาครึ่งทางแล้วไงกลับไปเสียเวลา
ำพี่ไปขึ้นทางรถไฟไปเลยอะเมื่อกี้ดาวกระพริบแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยว ลืม
อืม
ไอ้บิ๊กยางแตกใช่ปะ
ยางแตก
เนี่ย ไอ้ที่ทางรถไฟนี่
ยางขวาหน้าแตก แต่ยังเลี้ยวได้อยู่เพราะยังเหลืออีกล้อหนึ่งแต่ว่าเลี้ยวลำบาก แล้วก็ได้อยู่ ชั่วโมงการบินมีพอสมควร
มันไฮเวย์ที่มา
แต่เป็นไงรถแม่งทำความเร็วไม่ได้แค่นั้นแหละ
โอ้ต้องหนีดาวอีก
ริมเลเลยพี่
เออ เอาแล้วรถไฟแล้วกัน เดี๋ยวเบ๊ขับตามกูมานะ
ตามอยู่เออกูตามไม่ทันแล้วพี่ฝาโปรงไปแล้วไอ้แก้ม แม่งลื่นชิบหายเลย
โอ้หนีดาว
ถ้ายางยังดีก็โอเคอะ
อืมกูอยู่ครบสี่เส้น
แม่งเอ้ยมึงน่าจะอัปเกรดซะหน่อย
อืม แค่ ไปตาก
โอ้ยจะรู้ไหมล่ะ
เหี้ยยางแตก
คิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่
พี่ไม่ต้องไปไกลพี่
ไม่ก็เราเอาชัวร์ไง
ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ไม่ใช่ไงอุโมงค์ข้างหน้านี่แหละ
ไม่ เราจอดรอตรงนี้ก็ได้มั้งมันไม่มีคอปเตอร์แล้วอ่ะ
ไม่ในไฮมันเวลาจะติดมันติดนานนะบอกไว้ก่อน
เนี่ย
เออน่า
นะ เมื่อกี้กระพริบอยู่
นี่ถ้าหาที่หายากกว่านี้อีกกูบอกไว้ก่อน
มันจะ มันจะอยู่แล้วนะว่าไอ้ประมาณสองนาทีใช่ไหมถ้าว่าติดดาวอ่ะ
ดูเลย โอ้ถ้าหาเกิน
อืม ตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง ยึดไปแล้ว ขับรถรอเลยพี่
เริ่มจากกิโล
อืม
สวย
ซีวิกลดราคา ตอนนี้ดูอยู่
<laughs>
ว่างขนาด
ล้อแบบมาเลย
เออ
อ้าวโอเค
ยางแตกอะ
แล้วพี่
กูจีเดียว รถสภาพนั้นยังจะมาชนกูอีก
ขวางทางรถล้อแบะ
ไม่ต้อง อี เอส ซี หรอกเกมเห็นอยู่
นี่ ไม่ผมอยากดูไง
เป็นไงวีโก้กูแข็งไหม
สามกิโลเลยเหรอวะเนี่ย
อืม
ก็เราเลยจุดไอ้ส่งไงก็เราต้องหนีดาวก่อนนะ
หรือ หรือ
ของมึง
คนปกติที่ไหนวิ่งวิ่งทางรถไฟปะ
ต้องถามว่าคนคนปกติที่ไหนเฮียยางแตกข้างหนึ่งวิ่งเรารถไฟไหนเฮียแล้ววิ่งยากด้วย มียางมาวิ่งยากเลย
ต้องมีต้องคดีหนียาบ้าพวกนั้นแหละตามคนไทยไม่เห็น
เออ หรือเป็นชิ้นส่วนแล้ว โอ้ย สภาพนี้อย่าเรียกว่าอีโก้เลย เออ เดี๋ยวไม่ไป
ดูสิดูสิดูสิมีโก้ในรถหรือเปล่า เนี่ยถ้ายังไม่ลดถึง ดูดิถึงไหม หนึ่งล้าน
เอ้ย อืมจับ
นี่จับมือ shake hand เอาตังไปเอาของไป
แล้วสภาพอากาศไม่เป็นใจเลยมองมาครึ้มเลย
โกเว้ยเฮ้ย
อืมยังดีอยู่
ไอ้เกมน่าจะได้ทำครั้งแรก
ได้หนึ่งล้าน
แสน
เหลือเจ็ดแสน
แสนห้าหมื่น
อืม
โอเค เอาแล้วนะครับผมถ้าว่าเพื่อนๆชอบใจในการทำ Heist Casino ในครั้งนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย